ซื้อ bet 40ต่อฮะ 3,000 อย่าไปหยองมัน มาดูดิ bet ไหนมันจะจ่าย วายมา3ตัว เป็นแถวฮะ 6,000 เฮ้ยโอ้ยเนี่ยที่ต้องการที่มันเข้า โคตรเอาเกมนี้ มา3แถวเราไงต่ออีก 5,900 โอ้โห2ช็อตติดนะฮะท่านผู้ชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เจอกับเฮียเราเช่นเคยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Pet Ranger ค่าย AMB Slot ของเรานั่นเองนะใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้พกทุนมาหนามากเลย 6,000 มาจัดกันสักหน่อยนะกับเกมนี้อาศัยเน้นซื้อนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าซื้อถ้ามันเข้าคุ้มแน่นอนแจกโหดมากนะเกมนี้อ่ะเดี๋ยวไปลุยกัน หมุนไปสัก20ก่อนแล้วกัน20หมุนนะท่านผู้ชม เบ็ด30นี่แหละ เซิร์ฟไปก่อน จะเข้าไหม เหมือนฟรีจะเงียบ เข้ามาไวๆหน่อย <laughs> เอ้ย มา เอาโหยพลาด ไม่ลงให้นะ อุตส่าห์เข้านะเมื่อกี้ มาจ่ายมา ยังดีฮะ ยังมีวายเข้าอยู่นะ เหมือนเกมจะเข้าดีว่ะอย่างนี้ต้องลองซื้อแล้วนะท่านผู้ชม ฟรีไม่ยอมลง เข้าดีอยู่เข้าดีอยู่ ขาดทุนนิดๆหน่อยๆ จัดไปเลยก่อน3 bet 30นะ2,000 กว่าดูดิ จะมาเท่าไหร่ ขอวายเรียงแถวได้ไหม โอ้โห600 กว่า มาก่อนมาก่อน 2,200 เราซื้อไป 2,200 นะ <laughs> นั่นแหละ มา 3 แถวเลย อย่าบอกนะขาดทุน เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว แต่ก็ยังดีฮะไม่ได้ขาดทุนเยอะ คืนมา 1,900 ยังโอเคอยู่ยังสวยอยู่ฮะท่านผู้ชมใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ เอ้ย ตอนนี้ขาดทุนอยู่นิดๆหน่อยๆ โอ้โหมันลงแค่2 ตัวเองว่ะฟรี ถ้าไม่ซื้อก็ไม่เข้าเลยเนี่ยดูแล้ว ลง2 ตัวตลอดเลย อ่ะ ซื้อเบ็ด40ต่อฮะ 3,000 อย่าไปหยองมัน มาดูดิเบ็ดไหนมันจะจ่าย วายมา3 ตัว เป็นแถวฮะ 6,000เฮ้ยโอ้ยเนี่ยที่ต้องการที่มันเข้า โคตรเอาเกมนี้ มา3 แถวเราไงต่ออีก 5,900 โอ้โห2 ช็อตติดนะฮะท่านผู้ชม เรายังไงต่อ800 กว่า ถ้า3 แถวนี่มีหนักกว่านี้เนี่ย นี่มันมาแค่2นะ แถมนิดๆหน่อยๆฮะท่านผู้ชม จบไปที่ 12,000 บอกแล้วมันต้องซื้อคุ้มจริงนะเกมนี้ อย่าให้มันเข้า เดี๋ยวเบ็ด50อีกสักตาแล้วกันนะท่านผู้ชม เบ็ด40มาจ่ายวะเฮ้ย 12,000 แต่ฟรีไม่ยอมเข้าเองเลย ไม่งั้นจะหนักกว่านี้นะเนี่ย อ่ะ อีกสักรอบ ตอนนี้เราได้กำไรมาเยอะอยู่พอสมควรนะ ถ้าเบ็ด50แจกหมื่นอีกนะ รอบนี้ได้กำไร หมื่นกว่าเลยนะ โอ้โห bet 50โอ้โห มา10 บาทแรกฮะ วายไม่ลงเลย เอาดิ เอาดิ โอ้โห มาแค่นี้720ซื้อ 3,000 นะท่านผู้ชม เหมือนมันจะแจก bet 40ไปแล้ว bet 50เหมือนไม่ยอมแจกเลยนะโอ้โห อ่ะ ถือว่าพลาดฮะ ซื้อรอบนี้ไม่คุ้ม โอเค เอาแค่นี้แหละนะ อย่างน้อยกำไร 4-5 พันก็ยัง ได้อยู่ <laughs> ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้ก็โอเคนะหมวกมาก็ได้พอสมควรนะ ก็ดีอยู่ ดีกว่าขาดทุน <laughs> อ่ะเวลาเราหมดแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมกราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.